เพื่อเป้าหมายที่จะประสบความสำเร็จในวันข้างหน้า การร่วมมือร่วมใจจึงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของการเป็นทีมเวิร์คครับ สวัสดีครับ มาพบกันครับกับ YouTube ช่องพเนจรกีฬาเจ้าเรื่องราวกีฬามาถ่ายทอดให้ท่านได้รับชมรับฟังกันครับ หากชอบคลิปก็ขอคนละ1 Subscribe คนละ1ไลค์1แชร์1คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม มหกรรมฟุตบอลโลกปี 2022 ที่ประเทศกาตาร์กำลังเข้มข้นครับ เพราะว่ามีการแข่งขันของหลายชาติ และก็มีทั้งชาติที่แพ้และก็ชนะครับ วันที่ 28 ปี 2022 เวลา 17 นาฬิกาในประเทศไทยครับผม กลุ่ม G ทีมชาติแคเมรูนจะพบกับทีมชาติเซอร์เบียครับผม ทั้งสองทีมพวกเขาก็พ่ายแพ้มาทั้งคู่ครับ ทีมชาติแคเมรูนนั้น พวกเขาพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์มา 1-0 ครับ ในเกมนั้นพวกเขาก็เล่นค่อนข้างได้ดีครับ แล้วก็เกมรับของพวกเขาก็เหนียวแน่นครับ แต่มันมีจังหวะพลาด จึงพ่ายแพ้ให้กับสวิตเซอร์แลนด์ไป 1-0 ครับ ส่วนทีมชาติเซอร์เบียนั้นพวกเขาพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติบราซิลครับ 2-0 ครับ ตามคาดครับ เพราะว่าทีมชาติเซอร์เบียนั้น พวกเขาแข็งแกร่ง ไม่พอที่จะสู้กับทีมชาติบราซิลได้ครับกำลังของพวกเขาครับ ทีมชาติแคเมรูนครับ ในเกมการเล่นกองหน้าของพวกเขาชิงจังหวะได้ดีครับ แต่ต้องรอจังหวะและโอกาสครับกองกลางของพวกเขาเชื่อมเกมได้ดีครับ ทั้งเกมรุกและเกมรับ ก็สามารถตึงเกมคู่ต่อสู้ได้ครับ แต่จังหวะบางจังหวะอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ กองหลังของพวกเขาเหนียวแน่นครับ ทีมชาติแคเมรูนก็สามารถชิงจังหวะคู่ต่อสู้และตัดเกมได้ครับ แต่บางจังหวะก็ต้องบอกว่าพลาดครับผมกำลังของทีมชาติเซอร์เบีย กองหน้าของพวกเขาค่อนข้างฉวยจังหวะและโอกาสได้ดีครับ กองกลางของพวกเขาเหนียวแน่นและชิงจังหวะคู่ต่อสู้ได้ค่อนข้างดีครับ กองหลังของพวกเขาตัดเกมและก็สร้างเกมใหม่ให้กับแดนกลางนั้นได้ดีครับ แต่ที่พวกเขาแพ้ทีมชาติบราซิล เพราะว่าขุมกำลังทีมชาติบราซิลนั้นแข็งแกร่งมากกว่าเยอะเลยครับ ความน่าจะเป็นของเกมครับผม ทั้งสองทีมได้พ่ายแพ้มาทีมชาติแคเมรูนและเซอร์เบียครับแต่ทั้งสองทีมก็จะเล่นเต็มที่ครับเพื่อจะเก็บ3แต้มในนัดนี้ให้ได้ครับบอกได้เลยว่าเกมนี้สูสีครับผมให้ทีมชาติเซอร์เบียนั้นชนะไป1-0ครับเพราะว่าดูจากเกมการเล่นแล้วเซอร์เบียเหนือกว่าทีมชาติแคเมรูนอย่างแน่นอนครับ สำหรับนักเสี่ยงโชคครับผมแนะนำให้วางทีมชาติเซอร์เบียไปได้เลยครับเพราะว่าทีมชาติเซอร์เบียนั้นเป็นต่ออยู่ปปครับผมวางเซอร์เบียไปได้เลยครับแต่ถ้าหากแคเมรูนนั้นวางหมากใหม่หรือเปลี่ยนเกมใหม่นะครับก็จะสามารถต้านทีมชาติเซอร์เบียไปได้นะครับอาจจะพลิกมาชนะ แทนก็ได้1-0ครับผมอีกหนึ่งคู่ครับผมเวลา 23 นาฬิกาในประเทศไทยครับทีมชาติบราซิลจะพบกับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ครับ ทั้งสองทีมพวกเขาชนะมาทั้งคู่ครับผมโดยทีมชาติบราซิลนั้นชนะทีมชาติเซอร์เบียมา2-0ครับส่วนทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ชนะทีมชาติแคเมรูนมา1-0ครับ เกมนี้สนุกครับผมเพราะว่าทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์จะต้องดึงเกมแล้วก็ตัดเกมนะครับเพื่อจะแย่งแต้มมาจากทีมชาติบราซิลให้ได้ครับ สวิตเซอร์แลนด์เล่นแค่เสมอครับผมกำลังของทั้งสองทีมครับผมเกมการเล่นของทีมชาติบราซิลเมื่อนัดที่แล้วกับทีมชาติเซอร์เบียนั้นพวกเขาไม่ธรรมดาครับเชื่อมเกมได้อย่างแม่นยำแล้วก็จุดจบการสังหารประตูนั้นถือว่ายอดเยี่ยมครับผมและก็กองหลังของพวกเขาก็แน่นปึกเกมนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าพวกเขายังไม่ใส่เต็ม 100% ครับกับเซอร์เบียพวกเขายังชนะไปถึง2-0ครับผลของความน่าจะเป็นของเกมครับ ทีมชาติบราซิลนั้นเหนืออยู่แล้วครับสำหรับเกมรุกและเกมรับครับผมแต่ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์พวกเขาก็จะเล่นเต็มที่ครับเกมนี้ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์จะตึงเกมแดนกลางไว้ครับแล้วก็จะหาจังหวะรอสวนกลับครับเพราะว่าทีมชาติบราซิลนั้น จะบุกครับผมพวกเขาถนัดสไตล์นี้อยู่แล้วครับเพราะว่าบราซิลมาในฟุตบอลโลกครั้งนี้เพื่อจะขยี้ทีมในชาติยุโรปอยู่แล้วครับผมเกมนี้ผมให้ทีมชาติบราซิลชนะทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ไป3-1ครับ เกมนี้ทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์จะต้องเล่นเกมรับครับ บราซิลบุกแน่นอนครับส่วนนักเสี่ยงโชคทั้งหลาย ต่อบราซิลไปได้เลยครับเพราะว่าบราซิลต่ออยู่แล้วครับ1ลูกครับผม ยังไงก็เป็นบราซิลที่เอาชัยเหนือทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ แต่สวิตเซอร์แลนด์หากพลิกเกมมารับและแน่น ก็อาจจะเสมอเป็นไปได้ครับ ขอบคุณท่านที่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และคอมเมนต์เด็ดๆ มาให้นะครับผม เรื่องราวของกีฬาทั่วโลกพเนจรกีฬาก็จะนำข้อมูลใหม่ๆ สดๆร้อนๆ มาถ่ายทอดให้ท่านได้รับชมรับฟังอีกในวันข้างหน้าครับ ถือว่ามหกรรมการแข่งขันฟุตบอลโลกนั้นกำลังเข้มข้นครับ การวิเคราะห์เกมจึงเป็นเรื่องสำคัญของผู้ชมและผู้ฟังครับผมขอขอบพระคุณครับ